ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนศุภสารรังสรรค์นะคะ หรือที่เรียกกันว่าสี่แยกไฟแดงเสียงตึงนะคะ แล้วก็ตรงแยกตรงนี้จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งเหมือนกันของหาดใหญ่เรานะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหางหมูเนาะ ไปกันเลย เมนูของทางร้านนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเอ็นเกี๊ยวหางหมูหมูแดงหมูสดหมูชิ้นนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใส่อะไรเนาะ ก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งมาแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นอะไรบ้างคะ
สั่งเป็นบะหมี่น้ำใส่ทุกอย่างแต่ว่าเราจริงๆเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหางหมูนะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ใส่หางหูมู
วันนี้เราไม่ใส่หางหม แต่จริงๆหางหมูเขาอร่อยนะคะที่นี่
อืม นี่สั่งทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำมาลองชิมดู
ใช่ค่ะ
แบบน้ำกัน
มาที่ชามบะหมี่น้ำก่อนนะคะ วันนี้สั่งเป็นเส้นบะหมี่เหลืองนะคะ
เส้นบะหมี่เหลืองเพราะบะหมี่เหลืองเขาก็อร่อยคือมันเข้ากันไงบะหมี่เหลืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะวันนี้เราใส่รวมๆทุกอย่างเนาะยกเว้นหางหมูนะคะที่เราไม่เอา
อ่าใช่ เนี่ยเขาจะมีเอ็นหมูด้วยอ่ะ
เอ็นหมูที่นี่ของเขาอร่อยมาก
อืม เอ็นหมูลูกชิ้นหมูเกี๊ยวเกี๊ยวก็อร่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลอง น้ำซุปเข้มข้น เมื่อกี้กินหมูเด้งไปเดี๋ยวมาลองกินหมูเด้งดู หมูสดก็อร่อย ลวกมาไม่เหนียวนะ เกี๊ยวชิ้นใหญ่มาก
เกี๊ยวชิ้นใหญ่
อืม อืม
จะเป็นเกี๊ยวหมูนะคะ
อืมอร่อย
ส่วนชามนี้จะเป็นบะหมี่แห้งนะคะ อย่างที่บอกค่ะเราใส่รวมๆนะคะ รวมๆก็จะมีเกี๊ยวมีเอ็นหมูมีลูกชิ้นมีเนื้อหมู นี่เกี๊ยวชิ้นใหญ่เหมือนกัน ส่วนนี้ค่ะที่อร่อยมากก็คือเอ็นหมู นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าเอ็นหมูของเจ้านี้มีความอร่อย แล้วก็มีหมูแดงด้วย
หมูแดงเขาก็ฉ่ำเนาะ
ใช่หมูแดงดูฉ่ำๆเลยค่ะ แล้วก็มันดูสีสวยน่ากินน่ะดูดิ เห็นไหม มาค่ะกินกัน ถ้าเราสั่งแบบแห้งเนี่ยเขาจะมีน้ำซุปมาให้เราด้วยนะคะ เส้นบะหมี่เหลืองที่นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีความน่ากิน เพราะเราเป็นคนชอบกินเส้นนะคะ ไม่ว่าจะไปร้านไหนเนี่ยเราจะโฟกัสที่เส้นก่อนเลย
รสชาติดีมาก หอมเพราะเขาใส่ เมื่อเขาใส่แบบเป็นกากหมูเจียวมาด้วยอ่ะก็เลยเพิ่มทำให้น้ำซุปเขาหอม
น้ำซุป น้ำซุปหอมอะ
อืม แล้วเส้นบะหมี่ดี
เออน้ำซุปแบบ
มีความเด้งเด้ง อืม เกี๊ยวอร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อืมเพราะว่าข้างใน ตัวข้างในเขาจะแบบหมูจะนุ่มๆอ่ะ
อืม
อืมอร่อยเกี๊ยวอร่อย
อืม
เครื่องเขาอร่อยทุกอย่าง
อืม จะบอกว่าเส้นบะหมี่ดีอ่ะ
อืม เพราะลวกมามันยังมีความเด้งอยู่ไง
อืมเส้นบะหมี่ถูกใจ อืม เดี๋ยวเราชิมเกี๊ยวบ้าง ชิ้นใหญ่จัง อืม
อร่อยนะเกี๊ยวเขา
อืม
ข้างในมันแต่นุ่มๆนิ่มๆอ่ะ
จำปากอ่ะ มันมีความนุ่มของตัวไส้ไง
อืม
ไส้หมูที่เขาห่ออ่ะ แล้วก็ตัวแผ่นแป้งเกี๊ยวอ่ะ มันก็จะแบบบางๆนุ่ม
เอ้ย บางๆนุ่ม
ๆนี่ไฮไลท์ค่ะที่เราชอบ เอ็นหมูนะคะเราจะกินเอ็นหมู อือหือ เอ็นหมูนี่แบบ
ๆหอม
มันมีความฟินมากเลย
แล้วมันหอมด้วย
หอมอร่อย
อืม
อร่อยอ่ะ เวลามากินเนี่ย แหมโชว์ลูกชิ้น เวลามากินควรจะสั่งรวมๆทุกอย่างเนาะจะได้รู้จะได้รับอรรถรสครบเครื่องที่เขาใส่มาให้ค่ะ
อืม
หมูแดงมีความฉ่ำอ่ะดูดิแล้วก็แบบ คือสีเขามีความเป็นธรรมชาติด้วยอ่ะ
หนาๆด้วยนะ มีผสมแบบมันๆเอ็มๆมานิดนึงด้วย
มันหอมๆอ่ะ
อืมหอม
หอมอะไรอ่ะ
หอมซอสหมูแดงไง อืม
หมูแดงหอมอร่อย
เครื่องเขาดีทุกอย่างเลย อืม
เส้นดีเครื่องดี ทั้งเอ็นหมูเกี๊ยวหมูแดงลูกชิ้นดีหมดเลย
น้ำซุป ก็อร่อย
มาแถวเสียงตึงนี้ต้องแวะมากินกันให้ได้นะคะ อร่อย
ไหม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอไปกินให้หมดนี่ก่อนนะคะบ๊ายบาย สำหรับใครที่อยากจะตามมาฟินมากันได้นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวหางหมูนะคะจะอยู่ตรงแยกเสียงตึงเนาะ เป็นสี่แยกไฟแดงตรงนี้ค่ะมากันได้ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ